สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะขอพาทุกท่านมาที่เรื่องราวเกี่ยวกับศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งอาเซียนที่จะแข่งขันกันในช่วงกลางเดือนนี้กันสักหน่อย กับมุมมองความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวอินโดนีเซียหลังจากที่พวกเขาได้เห็นรายชื่อนักเตะของชาติคู่แข่งร่วมกรุ๊ป เอ อย่างทีมชาติไทยของเราที่มีการประกาศรายชื่อออกมาเมื่อวันก่อนและขาดผู้เล่นดาวดังไปหลายต่อหลายรายไม่ว่าจะเป็นชนาธิป สุภโชค ศุภณัฏฐ์ ศุภชัยและก็อีกหลายๆคน โดยที่ผู้เล่นหลักที่เหลือจากทีมชุดแชมป์ในครั้งก่อนถ้าจะไม่ผิดมีชื่อติดทีมมาป้องกันแชมป์ในครั้งนี้เป็นแค่แปดคนเท่านั้นนั่นก็คือกฤษดาธีราธรบดินทร์สารัชศิวกรวีรเทพธีรศิลป์และก็อดิศักดิ์ส่วนนอกจากนั้นเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ผสมผสานกับผู้เล่นที่เข้าๆออกๆในทีมชาติไทยโดยที่ไม่มีผู้เล่นลูกครึ่งติดมาเลยแม้แต่คนเดียวส่วนผู้เล่นที่มาจากลีกต่างแดนก็มีเพียงสรวัตรเดชมิตรที่ล่าสุดก็เพิ่งแยกทางกับต้นสังกัดอย่างเคด้าในลีกมาเลเซียไปที่เรียบร้อยแล้วด้วยในขณะที่ในตำแหน่งผู้รักษาประตูทั้งสามคนนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงจากสามคนเดิมที่ใช้งานในครั้งก่อนแบบยกชุด ซึ่งจากรายชื่อของผู้เล่นทีมชาติไทยที่ออกมาแบบนี้ก็ได้ทำให้แฟนบอลชาติคู่แข่งสำคัญร่วมกรุ๊ป เอ อย่างชาวอินโดนีเซียทั้งรู้สึกแปลกใจและก็เบาใจในคราวเดียวกันแต่พวกเขาจะมีคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้กันไว้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับ โดยชาวอินโดคนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์หลังจากที่เห็นรายชื่อทัพช้างศึกชุดนี้ว่าโชคดีมากที่ไม่มีชนาธิปสงกระสินประตูสู่การเป็นแชมป์ของทีมชาติอินโดนีเซียมันได้ถูกเปิดออกมาแล้ว ส่วนคนต่อมานี่ก็มองด้วยว่าทีมชาติไทยไม่ได้ใช้ผู้เล่นหลักจากต่างแดนแล้วก็ผู้เล่นลูกครึ่งมันจึงเป็นโอกาสของทีมชาติอินโดนีเซียที่จะเป็นแชมป์ เอ เอฟ เอฟ เป็นครั้งแรก เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้กล่าวด้วยว่า นี่มันคือโอกาสที่อินโดนีเซียจะเป็นแชมป์ครั้งแรกแล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่ต้องไปโฟกัสใน เอ เอฟ เอฟ อีกต่อไปเลยเพราะว่ามันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของปฏิทินฟีฟ่าส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์หลังจากที่ได้เห็นทีมชาติไทยไม่ส่งทีมชุดที่ดีที่สุดไปแข่งขันในครั้งนี้ว่าทีมชาติไทยได้ยอมซีโรราบแล้วมันขึ้นอยู่กับทีมชาติอินโดนีเซียแล้วว่าจะสามารถกลายเป็นแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ได้หรือไม่ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยความมั่นใจด้วยว่าถึงเวลาแล้วที่จะถล่มทีมชาติไทยทีมชาติอินโดนีเซียชุดนี้มีผู้เล่นหลายคนที่เล่นในต่างแดน เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยการแซวไปถึงกุนซือของทัพช้างศึกชุดนี้ด้วยว่า ในตอนนี้ฉันรู้สึกได้ถึงความกลัวของคุณมาโน่โพกิ้ง นี่มันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของการเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยของคุณ ในขณะที่คนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เหน็บแนมทีมชาติไทยชุดนี้ว่านี่มันคือทีมชุด ยู สามสิบห้า ของทีมชาติไทย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่า ไทยใช้ผู้เล่นอายุเยอะถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไทยในครั้งนี้จะต้องล้มเหลวอย่างแน่นอน แต่มาจากตรงนี้ชาวอินโดคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ในมุมมองที่แตกต่างออกไปว่า ไม่ว่าผู้เล่นไทยจะเปลี่ยนแปลงสักกี่คน Thailand ก็จะยังคงเป็น Thailand อินโดนีเซียมักจะมีปัญหาเรื่องสภาพจิตใจอยู่เสมอเมื่อเผชิญหน้ากับพวกเขา ส่วนคนต่อมานี่ก็มองด้วยว่าผู้เล่นดาวดังของไทยไม่ได้ถูกเรียกตัวมาเพราะว่าไม่ได้รับการปล่อยตัวจากสโมสร แต่ก็อย่าได้ประเมินพวกเขาต่ำเกินไป ทีมชาติไทยยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่ง ส่วนคนต่อมาก็มีมุมมองเพิ่มเติมถึงทัพช้างศึกชุดนี้ว่า ไทยยังคงมีความน่ากลัวเป็นอย่างมาก เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวด้วยว่า พวกเขาไม่มีไทยเมสซี่มาแต่ว่าก็ยังคงน่ากลัว ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่า Thailand จะยังคงเป็น Thailand อยู่เสมอ นอกจากนี้ลีกของอินโดนีเซียเองก็ได้เว้นช่วงไปยาวนานด้วย ผู้เล่นของเราน่าจะต้องมีปัญหาในเรื่องของฟิตเนส ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มองโอกาสของทีมชาติอินโดนีเซียในการต่อกรกับทีมชาติไทยว่า ไทยเนี่ยเต็มไปด้วยผู้เล่นมากประสบการณ์ที่อายุเยอะ เราจึงอาจจะได้เปรียบในด้านร่างกาย แต่จำเป็นต้องเพิ่มในเรื่องของสภาพจิตใจเพื่อผลลัพธ์ในเกมที่มันดีที่สุด ซึ่งคนต่อมาก็ได้มองคล้ายๆกันด้วยว่า เรื่องความสามารถผมคิดว่าอินโดนีเซียก็พอๆกับไทยเนี่ยแหละมันมีแค่ปัญหาทางด้านจิตใจที่เวลาเจอกับไทยแล้วผู้เล่นรู้สึกว่าด้อยกว่าตั้งแต่แรก แต่ว่าจากประเด็นนี้แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า เรื่องสภาพจิตใจของผู้เล่นอินโดนีเซียเนี่ยมันได้ผ่อนคลายลงแล้วนะในตอนนี้ เพราะว่าเรามีผู้เล่นมากประสบการณ์อย่างจอร์จี้อามัดและก็แซนดี้วอลอยู่ในทีม ซึ่งมันก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มองว่าในตอนนี้ผู้เล่นอินโดนีเซียนั้นดีขึ้นมากแล้วสำหรับปัญหาในเรื่องของสภาพจิตใจ ยิ่งไปกว่านั้นแชมป์ เอเอฟเอฟ อย่างไทยก็มีหลายรายการที่ยังเอาชนะอินโดนีเซียในบ้านของเราได้ยาก ซึ่งคนต่อมาจึงได้มาแสดงความคาดหวังต่อไปในเรื่องนี้ด้วยว่า ไทยจะต้องมาเล่นเกมเยือนที่อินโดนีเซียในรอบแบ่งกลุ่ม หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทีมชาติอินโดนีเซียจะสามารถเอาชนะพวกเขาเพื่อล้างแค้นจากรอบชิงชนะเลิศใน เอเอฟเอฟ สองพันยี่สิบ ได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เตือนถึงผู้เล่นทีมชาติไทยชุดนี้ว่า ธีรศิลป์แดงดาเนี่ยเป็นคนที่มีความอันตรายมากในแดนหน้ากองหลังอินโดนีเซียจำเป็นที่จะต้องระมัดระวัง ซึ่งคนต่อมาจึงได้มาคอมเมนต์แย้งต่อประเด็นนี้ว่า แดงดานั้นแก่แล้วนะ คนที่น่ากลัวนั้นคือชนาธิปสงกระสินแต่ว่าเขาไม่ได้มาเล่นด้วย เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มองด้วยว่าธีรศิลป์แดงดาที่ไม่มีชนาธิปนั้นจะไม่น่ากลัวมาก เพราะว่าชนาธิปคือคนที่คอยป้อนบอลให้ และก็การเคลื่อนที่ของเขามันก็อันตรายด้วย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถามด้วยความสงสัยถึงแนวรุกของทีมชาติไทยของเราด้วยว่า แดงดาเนี่ยยังคงถูกใช้ในทีมชาติชุดใหญ่ของไทยอีกหรือ รวมทั้งอดิศักดิ์ไกรษรด้วยกองหน้าสายเลือดใหม่ของพวกเขามันไม่ดีเพียงพอหรือยังไง ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาจึงได้มาให้ข้อมูลว่า มันเป็นเพราะว่าศุภณัฏฐ์และศุภชัยไม่สามารถมาร่วมทีมในรายการ เอ เอฟ เอฟ ในครั้งนี้ได้เนื่องจากพวกเขาต้องไปฝึกซ้อมกับทีมเลสเตอร์ซิตี้ในประเทศอังกฤษซึ่งจากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็มองต่อไปด้วยว่าการที่ไม่มีชนาธิป สุภโชค ศุภชัย ศุภณัฏฐ์มันไม่ใช่ปัญหาของทีมชาติไทยเลย พวกเขายังคงมีธีรศิลป์ธีราทร กฤษดา วีรเทพ และก็สรวัตรส่วนคนต่อมาที่ก็ได้มองถึงความแข็งแกร่งของทัพช้างศึกด้วยว่า ไทยเนี่ยคือชาติที่สร้างความลำบากให้กับทีมชาติอินโดนีเซียได้อยู่เสมอในศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ครับในขณะที่ชาวอินโดคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้นั้นได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงทัพช้างศึกชุดนี้แบบติดตลกว่า ทีมชุดนี้ของไทยเนี่ยยังคงยอดเยี่ยมพวกเขาจะสามารถไปถึงตำแหน่งรองแชมป์ในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอนแต่ว่าตำแหน่งแชมป์มันจะเป็นของทีมชาติอินโดนีเซีย ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนฟุตบอลชาวอินโดนีเซียที่มีต่อรายชื่อทัพช้างศึกชุดนี้ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ซึ่งถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย โดยศึก เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Cup สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้เนี่ยก็จะเริ่มต้นทำการแข่งขันกันในช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้โดยที่ทีมชาติไทยของเราจะเริ่มต้นประเดิมสนามในการเจอกับทีมชาติบรูไนในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมก่อนที่จะเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเยือนอินโดนีเซียในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมก่อนที่จะปิดท้ายรอบแรกด้วยการเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติกัมพูชาในวันที่ สอง มกราคม แต่ว่าก่อนหน้านั้นทีมชาติไทยของเราก็จะมีโปรแกรมลงทำการอุ่นเครื่องกับทีมชาติเมียนมาแล้วก็ทีมชาติไต้หวันก่อนด้วยในช่วงวันที่ สิบเอ็ด และก็ สิบสี่ ธันวาคมตามลำดับในขณะที่ทีมชาติไทยอีกหนึ่งชุดอย่างชุด ยู ยี่สิบสาม ก็จะมีโปรแกรมลงอุ่นเครื่องสองแมตช์กับทีมชาติลาวในวันเดียวกันด้วยยังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานของทัพช้างศึกทั้งสองชุดนี้ของเรากันด้วยครับ แต่สำหรับในวันนี้ผมเองก็คงจะต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ